มันคือหนึ่งในยาเสพติดที่ร้ายแรงที่สุดในโลกใบนี้ ชื่อของมันคือไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนไฮโดรคลอไรด์ ไอซ์จำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ เพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถูกส่งต่อไปยังประเทศอื่น อีก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคงอยู่ในประเทศไทย และถูกส่งไปอยู่ในมือนักค้าและผู้ที่เสพยาบ้าอยู่ก่อน แล้วอาศัยโครงสร้างการค้ายาบ้าเดิมเป็นฐานการกระจายยาจนทำให้มีผู้เสพรายใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย เราจะหยุดยั้งอำนาจชั่วร้ายของไอซ์ได้หรือไม่ ก่อนที่ผู้ใช้หน้าใหม่จำนวนนับล้านล้านคนจะเสพติดมัน มันเริ่มจากพืชที่ชื่อมาห่วง ซึ่งแพทย์จีนใช้ในการรักษาโรคมานานกว่า ห้าพัน ปี จนปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นักเคมีพบสารอินฟรีดีนในมาห่วง และเริ่มมีการสังเคราะห์สารเมทแอมเฟตามีนจากอินฟรีดีนขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม กลายเป็นยาเสพติดอันตรายที่สร้างปัญหากับมนุษยชาติ เช่น ยาบ้า ยาอี หรือเอสเตซี ไอซ์เป็นสารกระตุ้นตัวหนึ่งในกลุ่มนี้ โดยมีการค้นพบสารสังเคราะห์ขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า สารเมทแอมเฟตามีนที่อยู่ในไอซ์มีอำนาจเหนือร่างกายและจิตใจมนุษย์ แพทย์ใช้มันเพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของระบบประสาท เช่น คนไข้ที่ได้รับอุบัติเหตุทางสมอง คนไข้โรคหลอดเลือดในสมอง หรือป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง ซึ่งมักมีอาการความคิดสับสน ฟังพูดอ่านเขียนไม่รู้เรื่อง การรับรู้สิ่งรอบตัวผิดพลาด โดยการรักษาต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการเกิดผลข้างเคียงต่อสมอง และระบบประสาท เมื่อไอซ์เข้าไปในร่างกาย มันจะออกฤทธิ์กระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวอย่างรุนแรง ด้านร่างกายหัวใจจะเต้นเร็ว ถี่กว่าปกติ ความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อเกร็งตัวและทำงานมาก ด้านจิตใจมักจะมีความกระหาย ความสนใจ และใส่ใจต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพิ่มขึ้น มีความตื่นตัวทางด้านอารมณ์มาก เคลิบเคลิ้ม จิตใจจะเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่ถูกชักนำในเวลานั้น กล้าที่จะทำ กล้าที่จะพูดมากขึ้น เมื่อใช้ติดต่อกันจะเริ่มส่งผลเสีย ด้านร่างกายจะเกิดอาการปวดท้อง แน่นหน้าอก หายใจไม่ทัน ปวดหัว ปวดเบ้าตา ที่คอจะมีเม็ด มีหนอง ร้อนใน ปวดรากฟัน มีกลิ่นปากเหม็น มีเสมหะขาวข้นตลอดเวลา ลิ้นแข็ง และพูดไม่ชัด ส่วนด้านจิตใจจะมีอารมณ์แปรปรวนขึ้นลงง่าย ขี้ระแวง ขี้ใจน้อย คิดเล็กคิดน้อยจนทำให้ไม่ไว้ใจคนอื่น หงุดหงิด ฉุนเฉียว โกรธง่าย เกิดความฟุ้งซ่านมากขึ้น เมื่อใช้นานวันเข้า จะทำให้เกิดอาการทางจิต ประสาทหลอน หวาดระแวง ก้าวร้าว ถึงเวลานั้น แม้ผู้เสพติดจะต้องการเลิก แต่ไอซ์ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และการทำงานของสมองและระบบประสาท มันทำให้กลไกการหลั่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกสุข ในสมองของผู้เสพทำงานผิดปกติ ผู้ติดจะไม่สามารถมีความรู้สึกสุขตามธรรมชาติได้ด้วยตนเอง หากแต่ต้องพึ่งพาฤทธิ์ของไอซ์และกลายเป็นทาสของมันอย่างสมบูรณ์แบบ
โดยธรรมชาติไอซ์เนี่ยมันจะกระตุ้นให้สมองหลั่งสารโดปามีนมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่เสพก็จะรู้สึกมีความสุขคึกคักอารมณ์ดีไม่ง่วงนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยสารในสมองนี้ก็จะหายไป แล้วก็ที่สุดก็จะกลายเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นโรคจิตได้
ดังนั้นการเสพไอซ์จึงเป็นการนำสารเคมีที่เป็นอันตรายร้ายแรงต่อสมองและระบบประสาทเข้าสู่ร่างกายตนเอง ด้วยพิษร้ายที่น่ากลัวนี้ไอซ์จึงถูกกำหนดให้เป็นยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงที่มีบทลงโทษต่อผู้ผลิตนำเข้าส่งออกและผู้ค้าสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต แต่กระนั้นก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการระบาดของไอซ์อย่างเด็ดขาดได้ ไอซ์มีผลร้ายต่อผู้ใช้คล้ายยาบ้าเนื่องจากเป็นสารตัวเดียวกันแต่มันจะรุนแรงกว่ามากเนื่องจากไอซ์เป็นเม็ดแอมเฟตามีนที่จับตัวเป็นผลึกไม่มีผงแป้งหรือส่วนผสมอื่นที่ใช้เพื่อการอัดเป็นเม็ดเช่นที่ยาบ้าต้องมี ดังนั้น จากข้อมูลการบำบัดรักษาพบว่าผู้เสพไอซ์จะเกิดอาการผิดปกติทางจิตเร็วกว่าผู้เสพยาบ้า กล่าวได้ว่า ไอซ์เป็นยาเสพติดที่เป็นอันตรายกว่ายาบ้าเกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้ ไอซ์ถูกพบว่าเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยในช่วงแรกหายากและราคาแพงมักใช้กันในสังคมของผู้มีรายได้สูง แต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา มีการจับกุมไอซ์ได้เพิ่มขึ้นทุกปีทั้งจำนวนคดีผู้ต้องหาและของกลางเพียงช่วง ห้า ปี คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบสถิติการจับกุมไอซ์เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปด เท่าแสดงให้เห็นว่าเริ่มมีผู้เสพไอซ์เพิ่มขึ้นทุกปี ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เสพไอซ์เพิ่มขึ้นคือกลยุทธ์การตลาดของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดกลยุทธ์หนึ่งก็คือการมุ่งขยายกลุ่มลูกค้าไอซ์ไปยังเยาวชนทั้งในสถานศึกษาและชุมชนแต่เนื่องจากไอซ์มีราคาแพงนักค้าจึงปรับการขายโดยมีการแบ่งขายย่อยตามกำลังซื้อของผู้เสพเพื่อให้เยาวชนทั่วไปสามารถเข้าถึงไอซ์ได้มากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการจัดปาร์ตี้เพื่อให้ลูกค้าหน้าใหม่ได้ลองใช้ กลยุทธ์เหล่านี้เกิดผลให้ไอซ์เริ่มแพร่ไปถึงเยาวชนทั้งในสถานศึกษาและชุมชนมากขึ้นควบคู่ไปกับยาบ้า อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ใช้ส่งเสริมการขยายตัวของไอซ์ในกลุ่มเยาวชนก็คือการสื่อสารแบบปากต่อปากและทางอินเทอร์เน็ต ข่าวสารที่ถูกส่งไปถึงกลุ่มเป้าหมาย กล่าวถึงไอซ์ว่าเป็นยาเสพติดชั้นสูงสำหรับคนมีระดับไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพทำให้หุ่นดี ผิวดี ไม่ซูบโทรมเสพแล้วอารมณ์ดี เข้าสังคมได้ง่าย เพิ่มความสนุกสนานในการเที่ยวเตร่สรรพคุณที่อ้างเหล่านี้ล้วนโดนใจกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังอยู่ในกระแสค่านิยม รักความสนุกสนาน นิยมความสวยความงาม และทำให้ไอซ์แพร่ระบาดไปได้อย่างรวดเร็ว แต่จากการศึกษาถึงการออกฤทธิ์ของไอซ์โดยพิจารณาระดับของสารสื่อประสาทที่กระตุ้นความรู้สึกสุขในสมอง และระบบประสาทของผู้เสพไอซ์ขณะก่อนเสพกับขณะที่ไอซ์เข้าไปออกฤทธิ์พบว่าสารสื่อประสาทด้านความรู้สึกสุขมีระดับแตกต่างกันอย่างมาก กล่าวได้ว่าไอซ์เป็นยาเสพติดที่สามารถทำให้ผู้ใช้เกิดการติดได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เสพ การลองไอซ์เพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ขณะเดียวกัน ข้อมูลทั้งการจับกลุ่มและการบำบัดรักษาในหลายประเทศพบว่าผู้เสพไอซ์จะมีอาการทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว ใบหน้าแก่กว่าวัย มักมีบาดแผลตามใบหน้าและร่างกาย เนื่องจากขาดสติ ความระมัดระวังตนเอง ละเลยสุขอนามัย ไอซ์จึงไม่ได้ช่วยให้ผู้เสพสวยงามขึ้นตามความเชื่อที่นักค้าพยายามสร้างขึ้น นอกจากนี้ในการผลิตไอซ์ต้องใช้สารเคมีประเภทกรด ซึ่งจะมีบางส่วนตกค้างอยู่ในไอซ์ทำให้ผู้เสพส่วนใหญ่เป็นโรคในช่องปากด้วยอาการฟันผุ กลายเป็นสีดำ โยกเก และหลุดไปในที่สุด อาการนี้จะหนักหนากว่าฟันผุธรรมดา เพราะจะลุกลามไปทั่วทั้งปาก เช่นเดียวกับยาบ้า เนื่องจากมีสารเคมีตัวเดียวกัน ผู้ที่ใช้ไอซ์ติดต่อกันนานๆ จะเกิดอาการทางจิต โดยเฉพาะอาการหวาดระแวง และมีแนวโน้มใช้ความรุนแรง ทำร้ายตนเองและผู้อื่น จนเป็นความเดือดร้อนแก่สังคม เช่นที่เคยเกิดขึ้นในช่วงที่ยาบ้าแพร่ระบาดอย่างมาก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักวิชาการด้านยาเสพติด ประมาณการผู้เสพไอซ์ในประเทศไทยไว้ที่จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น คน โดยย้อนหลังไป ห้า ปี ผู้เสพไอซ์มีเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่ เท่า และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณในช่วง สาม ปีหลัง ดังนั้น หากเราไม่สามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไอซ์ได้ ด้วยอัตราแพร่ระบาดเช่นนี้ ประมาณการได้ว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีผู้เสพไอซ์ถึง แปด ล้านคน คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยในเวลานั้น เท่ากับว่าในชีวิตประจำวันของเราในเวลานั้น บรรดาคนแปลกหน้าที่เราเดินพบตามท้องถนน ขึ้นรถสาธารณะ หรือในย่านชุมชนต่างๆ หนึ่งในสิบคน มีโอกาสเป็นผู้เสพไอซ์ และที่สำคัญ คือเราไม่อาจทราบได้เลยว่า เมื่อใดที่คนเหล่านั้นจะเกิดอาการทางจิตทำร้ายตนเอง หรือตัวเรา หรือคนใกล้ตัวของเรา สภาพความปลอดภัยของชีวิตที่ไม่แน่นอนเช่นนี้ ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คาดคิด หากคนไทยไม่เริ่มตระหนักถึงหายนะนี้ และไม่ลุกขึ้นมาร่วมมือกันดูแลลูกหลาน และคนในครอบครัวอย่างใกล้ชิด ให้ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้เยาวชนรู้เท่าทันการโฆษณาชวนเชื่อของนักค้า รีบนำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษา และเป็นหูเป็นตาสอดส่องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไอซ์ในสังคมและชุมชนของแต่ละคน รวมทั้งร่วมแรงร่วมใจกันทุกฝ่าย เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของไอซ์ให้ได้เสียตั้งแต่วันนี้ เราคงต้องเตรียมคำตอบไว้ให้กับอนาคตด้วยว่า พวกเราปล่อยให้ปัญหาทั้งหมดเกิดขึ้นโดยไม่ทำอะไรเลยได้อย่างไร